การเทรดจังหวะ pullback ใน forex คุณรู้หรือไม่ครับ การจับจังหวะ pullback ใน forex สามารถช่วยคุณเข้าเทรดได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ ในตลาด forex นะครับ pullback เนี่ยคือการที่ราคาถอยกลับอย่างชั่วคราวครับ การเคลื่อนไหวในทิศทางหลักนะฮะ เมื่อราคาถอยกลับจากทิศทางหลักเนี่ย นั่นคือโอกาสที่ดีในการเข้าเทรดต่อในทิศทางหลักครับ เพราะราคาเนี่ยมักจะกลับไปตามแนวโน้มเดิมหลังจากเกิดการ pullback ครับ ตัวอย่างนะครับเมื่อราคาแรงขึ้นไปนะฮะแล้วเริ่มถอยกลับมาเนี่ยเราสามารถหานะฮะมองหาจุดเข้าซื้อที่ราคาเนี่ยมันถอยลงมาที่จุดแนวรับหรือไม่ก็เส้น trend line นะฮะสามารถเปิดออเดอร์ได้ทันทีนะครับเพื่อทำกำไรครับผมการเทรด pullback นะครับคือการจับจังหวะในตลาดที่มีความเสี่ยงน้อยและทำกำไรได้มากครับอย่าลืมติดตามเพื่อไม่พลาดกลยุทธ์เด็ดๆแบบนี้นะครับ กลุ่มเทรดของเรานะครับมีแอดมินให้คำปรึกษาตลอดชีพนะครับมีการสอนพื้นฐานทุกวันพุธครับแล้วก็มีการสอนแบบ advance เนี่ยในทุกวันอาทิตย์ครับมี indicator นะครับเฉพาะของกลุ่มเนี่ยให้ใช้ช่วยวิเคราะห์กราฟนะครับมีแผนเทรดนะครับไกด์ให้ในทุกๆวันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับฟรีนะครับถ้าใครสนใจนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ